เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ มีเมืองชายทะเลอยู่เมืองหนึ่ง อีกแค่ 3 อาทิตย์ พายุลูกใหญ่กำลังจะเข้าเลย แต่ว่านะ บรรยากาศในเมืองตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีแค่ความกังวลเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียว แต่มันกลับตึงเครียด ตึงเครียดมากๆด้วยเรื่องอื่นครับ นั่นก็คือบทความชิ้นหนึ่งของนักสังคมวิทยาในพื้นที่ ที่ดันไปสร้างแรงกระเพื่อมที่ต้องบอกว่าอันตรายไปทั่วทั้งชุมชนเลย เรื่องราวมาเลยเปิดฉากมาโดยคำเตือนนี่แหละครับ ร้อนรนมากๆ จากตัวละครที่ชื่อสันติสุขวิ่งมาบอกคุณสำราญ ซึ่งเป็นคนเขียนบทความเจ้าปัญหานั่นเอง นี่มันเป็นเหมือนสัญญาณแรกเลยนะ ที่บอกให้รู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนกระดาษธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันไปสะกิดโดนอะไรบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในใจของผู้คนเข้าให้แล้ว คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะพาเราไปไขปริศนาทั้งหมดว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยในบทความของคุณสำราญมันมีอะไรกันแน่ ที่ทำให้คนทั้งชุมชนรู้สึกเหมือนโดนท้าทาย จนกลายเป็นความโกรธความไม่พอใจที่รุนแรงขนาดนี้ โอเคครับ มาเจาะลึกกันเลย แก่นของบทความทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่การวิเคราะห์คำคำเดียวเท่านั้นเลย แต่เป็นคำที่แบบโอ้โห ทรงพลัง แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมากๆกับวัฒนธรรมของคนที่นี่คำนั้นก็คือคำว่าหร่อยครับ คือถ้าพูดกันตามปกตินะครับ ความหร่อยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากๆ ใครๆก็อยากจะมี มันคือภาพของความเป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่แบบกล้าหาญใจถึง ไม่กลัวใคร ปกป้องเกียรติของตัวเอง ปกป้องศักดิ์ศรีของพวกพ้อง เป็นสิ่งที่สร้างความภูมิใจได้แบบสุดๆ ไปเลย แต่จุดที่ทำให้บทความของคุณสำราญกลายเป็นเรื่องร้อนขึ้นมาเนี่ย ก็คือการไปชี้ให้เห็นอีกด้านหนึ่ง ด้านมืดของค่านิยมนี้นี่แหละครับ เขาบอกว่าเฮ้ยเบื้องหลังภาพที่ดูเท่ดูน่าชื่นชมเนี่ย มันมีความกดดันมหาศาลซ่อนอยู่ ที่มันบีบให้ลูกผู้ชายต้องสตรองตลอดเวลา ห้ามอ่อนแอให้ใครเห็นเด็ดขาด แล้วไอ้แรงกดดันนี้แหละ ที่มันค่อยๆบ่มเพาะสิ่งที่เขาตั้งชื่อว่า ความรุนแรงเงียบให้เกิดขึ้นในสังคม แล้วบทความชิ้นนี้นะครับ ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องคำว่าหร่อยเท่านั้นนะ แต่คุณสำราญเนี่ยเขาขยายภาพให้เราเห็นเลยว่า แรงกดดันที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกระทบกับโครงสร้างสังคมทั้งระบบยังไง โดยชี้ไปที่เหตุการณ์เล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปนั่นแหละครับ คุณสำราญแกยกตัวอย่างที่แบบเราอาจจะเคยเห็นกันจนชินตาไปแล้วก็ได้นะ อย่างแบบวัยรุ่นมองหน้ากันแล้วเขม่นจนมีเรื่อง หรือผู้ใหญ่ที่ต้องยอมทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาหน้าตา สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบไปครับ แต่มันคืออาการที่สะท้อนว่ามีแรงกดดันบางอย่างฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรม และนี่คือข้อสรุปที่คมมากๆของคุณสำราญเลยครับ เขามองว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยพอเกิดซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมา มันก็เหมือนรอยร้าวเล็ก ๆ บนกำแพง ที่มันค่อยๆ ขยายตัว ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นรอยแตกขนาดใหญ่ในโครงสร้างของสังคม โดยที่น้อยคนมากๆที่จะสังเกตเห็น จนกระทั่งมันอาจจะสายเกินไป และคำถามคือ ไอ้รอยร้าวที่มองไม่เห็นเนี่ย มันจะอันตรายที่สุดตอนไหนกันล่ะ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่คุณสำราญเชื่อมโยงทฤษฎีทางสังคมที่ดูเหมือนจะจับต้องยาก เข้ากับภัยพิบัติที่จับต้องได้จริง ๆ และกำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คืออุทกภัยครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง คำถามของสันติสุขในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเราเลยใช่ไหมครับ มันคือจุดที่ทำให้ภาพทุกอย่างมันชัดขึ้นมาทันทีว่าไอ้รอยร้าวทางสังคมที่มันสะสมมานานแสนนานเนี่ย มันจะแสดงตัวตนที่น่ากลัวที่สุดออกมา ก็ตอนที่ภัยธรรมชาติมาถึงนี่แหละ คุณสำราญอธิบายคำทำนายของเขาเป็น step step ที่ฟังแล้วน่าขนลุกเลยครับ เขาบอกว่ามันมีสูตรของมันอยู่ 1. เริ่มจากแรงกดดันทางวัฒนธรรมเรื่องความหรอยที่มีอยู่แล้ว 2. เติมความเครียดระดับมหาศาลจากภัยพิบัติเข้าไป 3. ผสมโรงด้วยความรู้สึกคับแค้นใจว่าเหมือนถูกรัฐหรือส่วนกลางทอดทิ้ง และ 4. ผลลัพธ์ที่ออกมานั่นแหละครับ อาจจะเป็นการระเบิดของความรุนแรงในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดถูกดึงกลับมาสู่สถานการณ์ปัจจุบันที่ตึงเครียดอีกครั้ง เมื่อทฤษฎีที่คุยกันอยู่ในห้องกำลังจะถูกทดสอบด้วยของจริงที่รออยู่ข้างนอกนั่น ภาพมันตัดกลับมาที่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่โกรธเรื่องบทความนั่นแหละครับ ยังคงวนเวียนอยู่ข้างล่างทำให้ทฤษฎีเรื่องความรุนแรงที่เพิ่งคุยกันไปหมาดๆกลายเป็นภัยคุกคามที่จับต้องได้ แล้วก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมเอง แล้วสันติสุขก็ถามคำถามที่สำคัญที่สุดออกมา ในเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว ดินปืนถูกเตรียมไว้เรียบร้อย มันขาดก็แต่สิ่งเดียว อะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวจุดชนวนให้สถานการณ์นี้มันระเบิดออกมา และนี่คือคำตอบสุดท้ายของคุณสำราญครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนบทสรุปของบทความต้องห้ามชิ้นนี้เลย เขาเตือนว่าในสภาวะที่มันเปราะบางขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธจากบทความ หรือความเครียดจากภัยพิบัติที่กำลังจะมา แค่ประกายไฟเล็กๆ แค่ประกายเดียวก็อาจจะพอแล้ว ที่จะจุดไฟให้ลามไปทั่ว จนไม่มีใครควบคุมได้ เรื่องราวของคุณสำราญเนี่ยนะครับ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เราได้คิดตามกันว่า เอ๊ะแล้วในสังคมที่เราท่านๆอาศัยอยู่กันเนี่ย มันมีรอยร้าวหรือมีแรงกดดันอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า และที่สำคัญกว่าคือ เราจะมองเห็นมันทันไหม ก่อนที่จะมีประกายไฟอะไรสักอย่างมาจุดให้มันระเบิดขึ้นมา